ทุกคน นกลืมบอก นี่ไง สองตัวนี้ค่ะ สีของตัวแบบตัวพับอะ มันแบบ นกไม่ได้ใช้สีเดิมแล้ว คนดูนะคะ อันเนี้ยซื้อตั้งแต่ตอนทำงานแบบช่วงก่อนคลอด เออ ก่อนคลอดน้องนะคะ อันเนี้ยจะเป็นแบบ เอ่อ เลฟลอนเนาะ เป็น เป็นเบอร์แบบ natural อ่ะ มันจะออกแนวแบบเหมือนธรรมชาติ อมเหลือง ค่อนไปแบบไม่ ไปคล้ำนิดนึงอ่ะ ไม่ ไม่ขาว แต่อันเนี้ย อันนี้คือ คือนกใช้เบอร์ใหม่แล้วว่า Life อะไรนะ ที่เป็น เป็นแบบว่าอมชมพูอ่ะ เออ นึกไม่ออก เนี่ยคือแบบ พอ พอเทียบกันอ่ะ เออ นกเพิ่งจะนึกได้ว่า ว่าเนี้ย อันเก่าอ่ะ มันมีความคล้ำกว่าอันใหม่อ่ะ โอ้ คือ คือ คือที่แบบตื่นเต้นก็เพราะว่า สีผิวเราอ่ะ มัน มันปรับเปลี่ยนแบบเป็นแบบสว่าง ดู ดูผ่องดูขาวขึ้นใช่ไหม ทำให้เราอ่ะ ต้องเปลี่ยนตัวพับด้วย เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นนะ ไปทางที่แบบขาวขึ้นนะ ตัวเนี้ยขาวขึ้นนะ คือนกใช้BUNCH ROSEอะที่กินแล้วรีวิวให้ทุกคนดูในเฟซอะ คือ สิบห้า วันใช่ไหม เออ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังกินต่อเนื่องอยู่ อืม ดังนั้นคืออันเนี้ยคือแบบจะมาบอกว่า เออเนี่ย สีผิวเราอ่ะ มัน มันผ่องมันสว่างขึ้นจน จนต้องเปลี่ยนอันเก่าที่ ที่มันเป็นแบบ natural แบบธรรมดาธรรมชาติ เป็นแบบของผิวของคนสว่างขึ้นอมชมพูโว้ย นี่ไง ใช้ตัวนี้ทุกคน นกจะบอกและแนะนำทุกคน เพราะว่านกไม่ได้บอกให้ทุกคนน่ะไปเสียตังค์ฟรีนะ คืออันเนี้ยทุกคนสมัครฟรีนะ แล้วก็ไปรับตัวเทสสินค้าทดลองฟรีได้เลย เนี่ย ดูดิ ผิว ผิวหน้านกอะ อันนี้คือใช้ ใช้ตัวพับของ ของตัวใหม่อะ แบบมันสว่างขึ้นอะ เออ มันก็ทำให้แบบผิวหน้าของเราดูแบบ อัพเวลขึ้นมาอีก เฮ้ย ดีจริง เออ ตัวเนี้ย เป็นแบบสารสกัดจากธรรมชาติ สิบห้า ชนิด เป็นออร์แกนิก มี อย. มีทุกอย่าง คือแบบได้มาตรฐาน ตัวเนี้ย work มากๆ คือนกแนะนำใครๆที่ ที่นกสนิทนะ เออ แล้วเขาก็แบบลองสมัคร แล้วก็ลองใช้ดูประมาณวันที่สาม กับวันที่สี่ คืออันนั้นเขาทานแค่วันละสองเม็ดนะ เขายังบอกเลยว่า เออ แอบถ่ายไว้ แล้วก็แบบเอามาเทียบกันน่ะ วันประมาณวันที่สามที่สี่ คือมัน มันมีความผ่อง มีความสว่างขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย อันนี้คือไม่จกตาแน่ๆทุกคน ไปลองนะตัวนี้ work มากๆ ใครที่แบบ เบื่อแบบ เอ่ออะไรนะวิธีเดิมๆที่จะต้องทาผิวพอกสีขาวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปฉีดผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทานตัวนี้ตื่นมาทานสองเม็ดจบเลยทุกคนไม่ต้องไปแบบมัวเสียเวลาอะไรประมาณนั้นเลย กินตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันไม่ได้แค่ความขาวนะคะมันคือแบบบำรุงภายในของเราด้วยคือสารสกัดเขาก็อัดแน่นมากๆมีทั้งพวกผักผลไม้พวก ปลาทะเลน้ำลึกอะไรต่างๆสาหร่ายแดงโอ้โฮจัดเต็มอันเนี้ย ต้องลองนะทุกคนถ้าไม่เชื่อก็แบบไปศึกษาหรือว่าไปดูรีวิวของคนที่แบบเขาทานแบบแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆให้มาทานคือแบบอันนั้นคือเขาก็ไม่ได้เป็นหน้ามงหน้าม้าไม่ได้ fake ด้วยเพราะว่าอย่างอย่างนกอะคือทำทำไอ้เขาเรียกอะไรนะอาหารเสริมตรงเนี้ยคือ ก็ไม่มีใครจะมาหลอกนกอยู่แล้วใช่ไหมนกก็เอาตัวเองอะเป็นแบบว่าลองกินเลยว่ามันโอเคไหมก่อนที่จะไปบอกคนอื่นใช่ไหมแล้วมันดีจริงอ้าวเราก็แบบเออปลื้มอีกไปอีกแล้วก็ มั่นใจที่จะแบบว่าเออแนะนำให้ทุกคนน่ะมาลองได้ใช่ไหมพอถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคไม่ดีจริงอะ แนะนำให้ทุกคนทานทุกคนก็แบบไม่ work ไม่ปลื้มอะโดนอีกโดนอีกแต่เนี่ยมัน work มันปลื้มมันแบบ เห็นผลลัพธ์แบบ เน้นๆเลยเออมันคับแก้วจริงๆ คือเขาเรียกอะไรอะ ที่ที่เราปลื้มใช่ไหมเพราะว่ามันเห็นผลจริงๆใช่ไหมสิบห้าวันคือเห็นผลคืออันเนี้ยคือนกก็จัดเต็มนะ แค่ขวดแรกอะเออ สามสี่ วันน่ะมันก็ เออมันก็ปรับเป็นแบบเอออย่างงี้เลย ต้องลองแล้วล่ะทุกคน อ๋อนกลืมแล้วนกจะบอกว่าการที่เรามีผิวขาวผิวสว่างผิวผ่องที่มัน เป็นทางบวกขึ้นน่ะเออมันทำให้เราแบบมั่นใจผิวไม่กระดำกระด่างเหมือนก่อนมันปรับหมดเลยสม่ำเสมอทั้งทั้งผิวหน้าผิวกายลำคงลำคอไปถึงเท้าเลยคือจุดไหนอะที่มันอยู่ในร่มผ้ามันก็ขาวก็ผ่องกว่าปกติใช่ไหมแต่ส่วนไหนที่มันแบบเออยังยังโดนแดดยังอะไรอยู่อะมันมันผ่องนะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบว่าเออโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเนียนขึ้นอันเนี้ยเห็นชัดเจน ลองเลยลองเลยสมัครฟรีรับฟรีนะตัวเองคือซองที่ได้เป็นแบบ test อะก็สิบห้าเม็ดขวดเนี้ยสิบห้าเม็ดคือเท่ากับว่าเราอะได้ได้อ่าสินค้าที่เอามาทดลองอะมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทเลยนะโอ้โฮ คุ้มมากๆ